สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Game Up ก็ ก็จะเป็นเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผม เอเหรียญ จี เอฟ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขออธิบายว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนหรือชักชวนการลงทุนใดๆนะครับผม ซึ่งเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นวิจารโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ซึ่งในโลกคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนสูงนะครับ ก็บางครั้งบอกไม่ได้ว่ามันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ หรือมันจะลงไปที่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ส่วนตัวเท่านั้นครับผมขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าโปรดศึกษาการลงทุนนะครับผมเพราะท่านอาจจะสูญเสียเงินลงทุนได้นะครับผมและก็คลิปนี้ไม่ใช่การลงทุนอีกครับผมไม่ใช่แนวชักชวนการลงทุนนะครับผมแค่ก็ให้ฟังเฉยๆครับผมในเหรียญ จี เอฟ คู่กับ บาทค่าเงินบาทแล้วนะณวันนี้นะครับ เป็นวันที่สามเมษายนวันที่สามเมษายนวันที่สามเมษายนเนี่ยหลังจากที่เหรียญ จี เอฟ นะครับผมดิ่งลงมาจากอ่าวันที่อ่าดิ่งลงมาจากยี่สิบ ยี่สิบสี่จุดยี่สิบสี่ บาทสี่สิบเก้า สตางค์นะครับจนมาตกอยู่ที่ต่ำสุดก็คือ สิบสี่จุดแปดห้า ในวันนี้นะครับผมวันที่สามเนี่ยเดี๋ยวขยายกราฟก่อน เนื่องจากว่าทางสหรัฐอเมริกานะครับผมในข่าวที่มันจะตกมาก็คือสหรัฐอเมริกาทำการเทขายบิตคอยน์นะครับพอการเทขายบิตคอยน์ปุ๊บซึ่งเหรียญใหญ่เนี่ยพอมันลงอ่ะมันเป็นธรรมชาติของคริปโตเคอเรนซีว่ามันก็จะลงอัตโนมัติไม่ว่าจะเกิดการ panic อะไรต่างๆนะครับผม panic เกิดเป็นการเมืองในบางประเทศนะครับผมที่อาจจะแบนคริปโตเคอเรนซีก็จะเป็นอาการ panic อย่างนี้ แต่ว่าถ้าในสายคริปโตเคอเรนซีเราก็จะคนที่เข้าตอนที่ราคาถูกก็อาจจะกำไรไปแล้วครับส่วนที่ราคาบางคนอาจจะไปไล่ราคาก็อาจจะต้องติดดอยนะครับผมหรืออาจจะแบ่ง ซึ่งเมื่อวันวันนี้นะครับผม ราคาได้ต่ำถูกต่ำสุดไปจากถ้าวัดจากกราฟก็คือ สิบสี่บาทแปดสิบสี่สตางค์นะครับบาทแปดสิบสตางค์ถามว่าตอนนี้ถ้าใครได้กำไรแล้วก็ความยินดีด้วยนะครับผมเพราะว่าสี่เนี่ยจากดูดูจากกราฟแล้วเนี่ย สิบสี่ บาทประมาณ สิบสี่บาท แปดสิบ ตังค์เนี่ย ตอนแรก ผมก็คาดคาดการณ์นะ ต้องบอกว่าคาดการณ์ว่ามันจะลงไปเนี่ย มันจะไป สิบสี่ บาท เพราะว่าผมลองตีช่องไว้เนี่ย ณ ตอนนี้มันยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับ นะ วันนี้วันที่สามเมษายนเนี่ย มันอยู่ในกรอบราคาอยู่ ถาม มีคนบางคนหลายหลายคนถามเข้ามานะครับผม จากในกลุ่มเองแล้วแต่หรือว่า เพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับผม ได้ เข้ามาถามส่วนตัว ส่วนหนึ่งคือผมศึกษาคริปโตเคอเรนซีเพราะว่ามันเป็นการลงทุนในอนาคต ซึ่งความผันผวนมันสูงก็ ค่อนข้างที่จะต้อง วิจารณญาณ ในการตัดสินใจ ก็ไม่ได้ชักชวนว่าจะต้องเข้าราคานี้ราคานี้นะครับผม การที่วิเคราะห์ให้ฟังนะ ส่วนราคาใน ราคาวันนี้ที่บอกว่าต่ำไป สิบสี่ บาท ประมาณ แปดสิบสี่หรือ แปดสิบห้า สตางค์เนี่ย สี่บาทประมาณอ่ะผมตีเรื่องกว่า สิบสี่ บาท แปดสิบห้า สตางค์ เป็นราคาที่ถามว่าถ้าเข้าแล้ว มาถึงจุดนี้ วัดก่อนเลย ถ้ามันขึ้นไปยอดสูงสุด ไม่ได้ผมเอาแค่ตรงนี้พอนะ มันขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ ละ ขึ้นไป สิบห้าจุดแปดเจ็ด ก็จะได้กำไร ให้เราไม่ขาดทุนพอแล้ว ยังไงก็ได้ขาดทุนเก็บไว้ ทุนเก็บไว้ได้กำไรก็รอดูอีกทีว่ามันจะไปต่อไหมแต่ในความคิดเห็นของผมเองผมคิดว่ามันจะไปต่อ เพราะเนื่องจากตั้งแต่จุดเนี้ยมันลงมามันเกิดการภาวะที่แพนิคจากสหรัฐอเมริกาเทขายบิตคอยน์ใช่ไหมครับ เรียกว่าจำนวนเท่าไหร่นะแต่เป็นหมื่น หมื่นกว่าหมื่นกว่าคอยนะ ลงมา และอย่างหนึ่งคือ ถ้าตัดไปเรื่องการเมืองเนี่ยโปรเจกต์ของ จี เอฟ เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะเป็นโปรเจกต์ที่ที่ เกมทาง Metaverse อะดีมากเลย แล้วก่อนหน้านี้ ถ้าจำไม่ผิดราคามัน ดูก่อนนะ ราคามันเคยขึ้นสูงสุดเยอะมากเลยนะ แล้วเนี่ย ใครที่ขึ้นเข้าตอนราคาหลัก หลักบาทอะ หลักบาทนี่คือจะดีมากเลยนะ เพราะว่าจำได้ว่า จี เอฟ เนี่ยขึ้นสูงสุด ขึ้นเยอะมากเลยนะ แต่ทีนี้ตามกรอบราคาเนี่ย ที่ผมว่าแนวโน้มมันก็จะขึ้นไป ทดสอบ ไอตัว ด้านราคา ยี่สิบสามจุดสี่สาม ขอขอขออภัยนะครับ อาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับผม แต่ว่าก็พยายามที่จะสื่อสื่อสารให้ เพื่อนพี่น้องได้เข้าใจนะครับผม อีกอย่างหนึ่งทางเนี้ยมันยังไม่ทะลุมันทะลุด้านกรอบราคาตรงเนี้ยขึ้นมา ขึ้นมาซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมลองตีไว้ตั้งนานแล้วล่ะก็ไม่ก็คิดว่าถ้ามันพุ่ง กับ มันพุ่งเกินสองยอดตรงเนี้ย ถ้ามันพุ่งเกินสองยอดตรงเนี้ยไปอ่ะมันก็อาจที่จะ ไปลุ้นที่ยี่สิบห้าแต่ปรากฏว่ามันมันเกิด มันเกิดการดิ่งลงมาก่อน มันดิ่งลงมาจน ราคาต่ำสุด นะช่วงตรงตอนนั้นอ่ะมันจะอยู่ที่สิบสามใช่ไหมครับ สาม แต่ถ้า ปรับมาดูวันนะครับ วันนี้จะเป็นของวันนี้แล้วกัน วันเนี้ย ถือว่า ใครเข้าตอนสิบสี่ก็ได้กำไรไป ครับ เข้าสิบสี่ไปได้กำไร ซึ่งถ้าเกิด วันที่เจ็ดนะครับผม อ่ะวันที่หกดิ วันที่หก คิดว่าก็น่าจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะแต่ว่าผมจะดูวันต่อวันนะ พอดูวันต่อวันแล้วคือ ถ้ามันยังอยู่ในกรอบ ไม่ทะลุ ไม่ทะลุสิบหกบาทเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการเก็บของนะในช่วงจังหวะที่ดีเก็บของในส่วนตัวผมคิดว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสิบ อ่าอาจจะมีดิ่งอาจจะมีถึงสิบสี่ สิบสาม บางจังหวะนะในความคิดผมนะเพราะว่า ในวันเนี้ย มันยังทำการดิ่งมา สิบสี่ สิบสี่บาทแปดสิบห้าสตางค์ สิบสี่บาทแปดสิบห้าสตางค์ ณตรงก้อนตรงเนี้ย จุดของมันจริงมันก็จะอยู่สิบหกบาท แต่ผมมองจากจุดตรงเนี้ย มันยังดูเป็น ยังยังดูเป็นขาขึ้นอยู่นะ มันอยู่มันยังดูเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะว่าจากที่มันมีแรงเทขายลงมาเนี่ย พอมันแรงเทขายปุ๊บ มันเกิดกลุ่มก้อนตรงนี้นิดนึง แล้วก็ลงมา พอลงมาเสร็จปุ๊บ อ่ะ พอจังหวะที่มันขึ้นขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่ามีแนวโน้มนะ แนวโน้มที่จะลุ้นที่ สิบหก บาท นะ วันสองวันนี้นะ นะครับผม ก็อันนี้ก็คือเป็นแค่การวิเคราะห์คร่าวๆนะครับผม ซึ่งบอกก่อนว่าคลิปโลกคริปโตมักมีความผัน แต่แนะนำให้ ดี ซี เอ ครับผม ก็พยายามอย่าไล่ราคา อย่าไล่ราคา แบบว่าเห็นว่าราคามันลงมาแล้วก็ขึ้น คือถ้าเรามีงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับผม งบประมาณส่วนหนึ่งก็แบ่งไม้ได้ แบ่งได้ในการซื้อ ก็อย่างหนึ่งคือด้วยเหรียญราคามัน มัน มันไม่ได้แพงมากเนาะ มันไม่ถึงหลัก ไม่ถึงหลักร้อยอะไรเงี้ย ก็คนที่มีทุนทุนน้อยก็อาจจะแบ่งเข้ามาซื้อได้นะครับผมในกระดาน bitkub ว่า bitkub นี่ก็ซื้อขั้นต่ำนะ บาท สิบบาทก็ซื้อได้แล้ว ก็นะน้อยปีหนึ่งมันต้องนะมีตังค์เขาเรียกอะไรอ่ะยังได้ได้ได้กำไรมั่งแหละ อย่างส่วนตัวผมผมเองก็ไม่ได้ทุนเยอะนะครับผมว่าผมเป็นคนที่ชอบในโลกของคริปโตเคอเรนซีซึ่งมันอาจจะพลิกไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ถ้าแบ่งไม้ไปว่า ดี ซี เอ ไปก็จะดีนะ การเก็บเหรียญ เก็บเหรียญไปนะครับผม การเก็บเหรียญว่ามันถือว่าเป็นส่วนตัวผมผมมองไปว่ามันจะเป็นการลงทุนนะ แต่ซึ่งมีหลายเหรียญแหละที่ผมหลายเหรียญนะที่ผมซื้อ แต่เองผมมีแนวความคิดว่าผมไม่ได้ซื้อตามใครหาโปรเจกต์ดูโปรเจกต์แล้วว่ามันมันน่าสนใจนะ มันไปได้ไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้ออย่าง จี เอฟ เนี่ย ที่ผมตัดสินใจที่จะใจเหรียญนี้ก็คือหนึ่งก็คือ dev dev เป็นคนไทยนะครับผม dev เป็นคนไทยแล้วก็เฮ้ย dev เป็นคนไทยหนึ่งแหละ เขาก็ธรรมชาติของเหรียญนะครับ ทุกคนอยากให้เหรียญตัวเองอะมีอนาคตถูกไหมพอเขาสร้างพอสร้างเหรียญขึ้นมาก็จะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะมีเหรียญบางเหรียญแหละ ที่เขาทำออกมาแล้วแบบทำมาทิ้งอะนะ ผมก็ไม่ไม่ไม่ขอพูดแล้วกันเพราะมันมีหลายเหรียญซึ่งมีหลายเหรียญนะครับผมมีหลายแต่ จี เอฟ ก็ถือว่า dev เป็นคนหนึ่งในผู้พัฒนาของเกม แล้วก็มีเกม Metaverse จากที่ได้มีโอกาสเข้าไปดู teaser เนี่ย ของตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจจริงๆที่คือลักษณะของเหรียญ จี เอฟ จี เอฟ นะครับผมมันเป็นยังเป็นโทเค็นนะครับผมโทเค็นผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น เหรียญแบบโทเค็นเดียวแบบของลูมิหรือเปล่าในของเกม Morning Moon นะครับผม เกมของ Morning Moon แต่ซึ่งหลักๆคือโปรเจกต์เนี้ยที่บอกก็คือ จี เอฟ เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ทำเป็นเป็นเหมือนสื่อกลางครับ เอาคือสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมเป็น Play to Earn นะครับ สามารถเล่นเล่นได้โดยที่แบบว่าสร้างรายได้ได้จากเกมนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยก็ผมจากเหรียญ จี เอฟ นะ ผมมองว่าโปรเจกต์มันดี มันอาจจะมีจังหวะที่ panic คือด้วยอาจจะเป็นโทเค็นที่ถามว่าเงินหมุนเวียนในระบบอะเยอะอยู่ปริมาณเหรียญอะก็ถือว่าได้อยู่ครับ แต่ส่วนตัวเองผมส่วนตัวผมมาผมอาจจะดูกราฟไม่เก่งนะ แต่ผมมองจากการวิเคราะห์ของสถิติว่าเออมันมันลงไปเนี่ย อย่างจุดจุดที่สิบสี่บาทเนี่ย ลงมาสองครั้งแล้ว แล้วมันไม่ทะลุลงด้วยนะ มันไม่ทะลุแบบว่ายอดลงมาเงี้ย แล้วมันกลับขึ้นไปเด้งต่อ แล้วปรากฏว่าผมตีตีเส้นอะตีลายไว้ปุ๊บปรากฏว่ามันไปชนอยู่ที่ อ่าผมดูกันราวๆยี่สิบสามเอ้ยประมาณราวยี่สิบสามบาทแปดอะสามแปดผมว่ามันมันมันมีการเด้งขึ้นไปอยู่ที่ยี่สิบห้านะ แต่ส่วนวันเนี้ย ส่วนวันนี้ผมว่าใครใครที่ว่างหรือ <laughs> บอกว่าว่างหรืออะไร ว่าที่เข้าอาจจะตั้งไว้ราคาไว้ที่ประมาณสิบสี่ สี่ สี่บาทแปดสิบเท่าไหร่เงี้ย คือตัวผมเองตอนแรกอ่ะ ผมมองตัวตัวแรกผมมองว่ามันจะอยู่แค่ประมาณนี้ห้าบาทห้าบาทจุดสองใช่ไหมปรากฏว่ามันมีดีดลงมา แต่คือส่วนตัวผมผมจะเป็นคนที่ชอบตั้ง จะถั่วถั่วไว้ไม้คืออาจจะด้วยราคาราคาเต็มกับลดลงมานิดนึงราคามันจะเด้งนะครับราคามันจะเด้งไปโดนอะไรเงี้ย ถ้ามองกรอบจากตรงนี้ ถ้าวันพรุ่งนี้มันทะลุสิบหกถ้าวันนี้มันถ้าไม่อ่ะผมบอกเลยว่าวันนี้ถ้าวันนี้นะถ้าวันนี้มันอาจจะทะลุขึ้นมาทะลุเกินสิบหกบาท ซึ่งมันทำที่เก้าเก้ากับสิบหกพอมาถึงสิบหกมียอดที่อยู่ตรงเนี้ยสองหก ส่วนต่อไปที่ผมมองนะ มองเป็นอันนี้คือบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบมองระยะสั้น ซึ่งโลกคริปโตเคอเรนซีมันมีความผันผวนเยอะอยู่แล้วที่ผมบอกนะครับมันอาจจะต้องมองเป็นระยะสั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ในข่าวอย่างนี้ก็จะมีทาง Twitter ที่เป็นทาง Twitter แล้วก็มีสยามบล็อกเชนข่าวมา แล้วก็อาจจะมีข่าวทางต่างประเทศ ซึ่งก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเหมือนกัน เพราะว่าเหรียญทุกเหรียญนะครับ มันก็มักจะมีคนปั่น มีคนออกมาให้ข่าวผิดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยผม ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าวันนี้มัน ถ้าวันนี้นะ มันถ้าหมดเนี่ยเที่ยงคืนวันเนี้ย ถ้ามันหกสิบหกอ่ะ ก็เป้าหมายต่อไปที่ผมมองก็คือ หกจุดสี่หนึ่ง หกจุดสี่หนึ่ง อาจจะ อาจจะขึ้นมาถึง สิบหกจุดหกศูนย์ เลยก็ได้ หรืออาจจะลงมาอยู่ในฐานที่ สิบเก้า ก็ได้ เพราะจากมองคาดการณ์แล้วว่ามันคือมันอยู่ในช่วงเก็บของอะครับ ถ้าว่าถ้าผมเป็นคนที่เป็นเจ้านะ ก็จะเก็บอยู่ช่วง เก็บอยู่ช่วงนี้ ก็จะดันราคาขึ้นไป ดูถ้าดูจากสถิติ เก็บปุ๊บเวฟขึ้น แล้วก็พอขึ้นไปปุ๊บ ลง ลงตรงนี้เก็บตรงนี้ขึ้น ขึ้นมา ถ้าจากจุดนี้เหรอ จุดนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ ถ้าคนเผื่อว่ามีงบประมาณเยอะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจากท่านี้ล่ะ มาสุด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ธรรมดานะ ก็ถ้าใครว่าพอร์ตยัง ยัง ยัง ยังเก็บจำนวนเหรียญไม่ได้ ช่วงเวลานี้ก็คือ การ ถัวเฉลี่ยแบ่งไม้ในการเก็บเหรียญได้นะครับ ก็หลังจากขอจบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเตือนสติหลายๆคนนะครับผมว่าในโลกคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนอย่าไป อย่าไปเครียดหรืออย่าไปเอาเงิน ทุนทรัพย์ของตัวเองครับไปทุ่มใน ซึ่งคริปโตเคอเรนซีมีความผันสูง แต่ก็แลกกับการให้ผลตอบแทนได้สูง แนะนำให้ ดี ซี เอ ดี ซี เอ ดีกว่า ตามกำลัง น้องทุกครับผมเพื่อนๆพี่น้อง ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ขอไปกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมก็ถ้า ว่างก็จะมา ก็ ฟังอีกนะครับผม ถ้าผิดถูกประการใดก็กราบขออภัยด้วยครับผม สวัสดีครับ